สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนจะมาทำอะไรกันคะลูก
เราจะมาทำเราจะมากิน จะมากินทุเรียนกันนะคะ
พูดสินะเราจะมากินทุเรียนโชว์นะคะ
เราจะมากินทุเรียน
รีวิวทุเรียนจากไหนคะลูก
จากเมืองไทย
รีวิวทุเรียนจากเมืองไทยนะคะ ก็คือเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมอยากจะกินทุเรียนเนี่ยเราก็จะต้องสั่งมาจากเมืองไทย ซึ่งที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะจัดส่งมาให้นะคะ โดยที่จะมีเอ่อนายหน้านะคะ คือรวบรวมสั่งกันเยอะๆหลายคนเลยนะคะ ให้มันคุ้มกับค่าเดินทางนะคะ เพราะว่ามันจะต้องขึ้นเอ่อเครื่องบินมานะคะ เขาจะแพ็คใส่เอ่อกล่องโฟมนะคะ แช่แข็งมาประมาณหนึ่งวันถึงนะคะ ก็พอที่จะได้กินแบบว่าไม่เละไม่แข็งมากนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูวันนี้วิกกี้สั่งมาสามกล่องนะคะ กล่องละสามสิบเอ็ดเหรียญ สามสิบเอ็ดเหรียญเท่ากับกล่องหนึ่งก็ประมาณเอ่อเก้าร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเนี่ยค่ะเก้าร้อยกว่าบาท
สามกล่องเท่าไหร่คะ
สามกล่องก็เก้าสิบสามเหรียญ
แค่สามเหรียญ
อือฮึ
ของไทย
เก้าสิบสามเหรียญดอลลาร์ของไทยก็ประมาณ สามพัน นะคุณผู้ชม
โหสามพัน
กล่องแค่นี้คือมันอยากกินไงก็เนาะ
กล่องละพันกว่า
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกินทุเรียน โอ้ยเปิดไม่ได้เออเปิดได้เนี่ยคุณผู้ชม
อุ้ย เอาน่ารักมากเลย
นี่นะกล่องหนึ่งจะประมาณนี้นะคะแล้วก็หนึ่งกล่องสองกล่อง
สองกล่อง
คือวันนี้จะกินให้แบบว่าข้าวเย็นไม่ต้องกิน แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปออกกำลังกาย แล้วเย็นนี้กินเสร็จแล้วก็ต้องไปเดินออกกำลังกายโอเคปะ
ไม่โอเค
จะได้ไม่อ้วนจะได้ไม่ลงพุงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ลงพุง
<laughs> ลงพุงนี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลองกล่องแรกเลยไหมเอาอันนี้ก่อนไหม
อันนั้นมันเหลือเม็ดเดียว
คนละครึ่งไง
ไม่เอา อยากได้อันนี้
โอ้โหฟ้าใสเลือกเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็ออกมานั่งเล่นหลังบ้านคุณผู้ชมเพราะว่า
เอิม
ในบ้านมันเย็นเกิน <laughs> อากาศก็ตอนนี้เย็นสบาย แต่ตอนกลางวันร้อนมาก
เอ้ยไม่แกะอันนี้ออกดีคะ
โอ้ยมาดิ
นี่
คุณผู้ชมภูใหญ่ๆจ้าดูสิเขาห่อมาให้อย่างดีนะนั่งเครื่องบินมานะจ๊ะแกะไงทีเนี้ย
ไปแล้ว
ไม่อยากเอาเข้าบ้าน เพราะว่าเมื่อกี้
กลิ่นโคตรแรงเลย
เอาขึ้นรถมาเราก็เดินมาหลังบ้านเลยค่ะ เพราะว่าคุณดาเลน ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แกโอเคถ้าเราสองคนจะกินนะคะคุณผู้ชม ภูใหญ่ๆ อู้ โอ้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  อืม กรอบ
กินแบบ
อืม
พิม
อืม
อันนั้นกรอบกว่าอันนี้
กรอบอร่อยกำลังดีคุณผู้ชม ไม่เละมาก
ไม่ได้เอาทิชชู่มา
ฝรั่งได้กินก็คงแบบว่า <laughs> กินอะไรวะ แอบส่องผู้บ่าวข้างบ้าน หล่อทำอะไรไม่รู้
<laughs> ก็นึกว่าทำไมแม่รู้ว่า
เดี๋ยวเรียกให้มากินทุเรียนด้วยเลย
ว่าเขาอยู่นั่น แม่แอบส่องเขานี่
<laughs> ไม่แม่ไม่รู้ แม่ก็ไปนั่งอะไรของแม่อย่างนี้แหละได้ยินเสียงหมามันเห่า หันไปอ้อผู้บ่าวหลังบ้าน ผู้บ่าวข้างบ้าน
ทำไม ออกมาอยู่นู้น
ผู้บ่าวหลังบ้านไม่ชอบ ไม่สเปค บ้านโน้นก็มีผู้บ่าว บ้านนี้ก็มีผู้บ่าว บ้านนี้ก็มีผู้บ่าว <laughs> แล้วใส่เซ็งแม่ชิเป่ง <laughs> ภาษากล่าว <laughs> น้ำลายแม่ย้อยเลยว่ะ
อืม
<laughs> แซ่บคุณผู้ชม อืม แซ่บมาก มายั่วๆเลยนะ ยั่วๆ เอ้ย เอ้
ขอหน่อยนิดนึงขอหน่อยนิดนึง
ย
อันนี้กรอบกว่าอย่ะ
ไหนลองหน่อย
<laughs> ลิปติดอ่ะ
อืม เละแล้วนะ มันเหี่ยว มันไม่ นี่อร่อยกว่า
กินไปกินมาก็เลี่ยนเนาะทุเรียนเขาต้องกินกับมังคุดหรือว่าเงาะแม่
ผู้บ่าวคุณผู้ชมผู้บ่าว แม่ ใหญ่ ยองใส่อยากเห็นเราผู้บ่าว
แม่
จ้า
ทุเรียนปกติถ้ามาเลี่ยนเขากินกับเงาะหรือว่ามังคุด มังคุด
มังคุดมันเปรี้ยวนะ
แม่มังคุด
ทุเรียนกินเยอะมันไม่ดีมันจะทำให้ ร้อนร้อนใน
นึกว่าหลอน
ร้อนใน
<laughs> ได้เสียงดังนะทุกคนเพราะใส่
เมื่อกี้วิกกี้ไปรับน้องมา ไปเล่นบ้านน้องเลยา
อันนี้เละแล้ว
งอ
เนี่ยเรามาเขาสวยดีนะ
เขาปลูกดอกไม้หลังบ้านคุณผู้ชม
รสชาติเหมือนกับสายไหมเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าได้กินอ่ะ
ฝรั่งเขาคงคิดว่าโอ้ยพวกไอ้นี่กินอะไรกันเนี่ย เหม็นชิบเป่ง <laughs> คลิปนี้ลงวันไหนก็ขออภัย ผู้ชมด้วยนะคะที่ทำให้หิว
วันนี้แต่งตัวนี้ทำสวนเหรอ
<laughs> แต่งตัว
นายบอกจะเปลี่ยน
ขี้เกียจเปลี่ยนก็จะเลยไม่ได้ช่วยอะไรก็เลย คือวันนี้ คิดว่า คุณนเรนจะให้ช่วย ทำสวนหลังบ้าน คือสวนหลังบ้านเนี่ย เขาเรียกอะไรนะสปริงเกอร์เหรอลูกเขาเรียกอะไร ที่ฉีดน้ำหญ้า
ฟิงเกอร์
สปริงเกอร์อะค่ะ ตอนแรกนึกว่าคุณนเรนจะให้ช่วยแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้ก็เลย แต่งตัวสวยอยู่บ้าน
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
<laughs> นอน
ทำอย่างเดียว
ทำความสะอาดบ้าง ในครัว น้องกินเสร็จน้องไปเก็บจาน ว่าจานเต็มอ่ะ
จานไหลเลย
คุณผู้ชมโรงเรียนเปิดแล้วเป็นไงกันบ้างเอ่ย <laughs> แต่นักเรียนก็ไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็ผู้ใหญ่ก็รถติดขึ้นใช่ไหม คุณผู้ชมวันนี้หมดสองกล่อง <laughs> สองคน คนละกล่อง อุ้ย ร่วง อันนี้ภูเล็ก ทำไมอันนี้ได้เล็กจัง
ก็มันเล็กอะ
เม็ดใหญ่ด้วย เละไปอันเนี้ย หมอนทองอะไรเม็ดใหญ่จังอะ
อืม
โดนหลอกขาย
บริษัทเขาก็ฟ้องหรอก
อืม เรานี่แหละจะฟ้องเขา เละ เม็ดใหญ่ด้วยไม่ใช่หมอนทองแน่
ใครบอกแม่หมอนทอง
กับนี่ไงลูกหมอนทอง อยู่ในกล่อง
อ๋อ หมอนทองไม่มีเม็ดใหญ่เหรอ
อืม หมอนทองจะเม็ดเล็ก
มาแกะหน่อย
กินนี่ไปก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เลย <laughs> คุณผู้ชมวันนี้ก็ได้กินหมอนทองพร้อมไอหมอนทอง หมอนทองก็ถูกแล้วเนาะทุเรียนหมอนทองพร้อมๆกัน คราวที่แล้วกินน้องฟ้าใสเรียนอยู่แม่ แอบกินอยู่คนเดียว เว้ยนี่ก็เละลูก
ไม่ให้น้องแอบกินด้วย ตอนที่เรียนกับครูอยู่
เฮ้ยเละตุ้มเป๊ะ
เออ อันนั้นเล็กเหรอ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ